Desaku yang tercinta, tempat ayah ibu melahirkanku. Di sini ku belajar bermain bersama kawan-kawan hingga dewasa.
Bukit bukau menjulang tinggi, sawah dan ladang subur menghijau. Sungai mengalir melintasi rimba, warga riang generasi gemilang.
Generasi gemilang. Air kubur, desaku yang tercinta, mengajarku arti kegigihan demi kehidupan yang cemerlang. Air kubur, desaku yang tersayang, mengajarku arti kegigihan demi kehidupan yang cemerlang.
เรามาร่วมกันพัฒนานำพาไอกูบูให้ระบือกองนา ประสานใจผนึกกำลังรวมเป็นหนึ่งพ้องเรายึดมั่นสามัคคี ที่นี้ให้งดงามด้วยอิสลาม
Air kubur คือถิ่นฐานบ้านเกิดฉัน ที่สอนให้เรารู้จักอดทนและบากบั่น มีวันพรุ่งนี้ที่สวยงามสดใส
ไอกูบู คือถิ่นฐานที่รักหมดหัวใจ จะคอยดูแลปกป้องตลอดไป แม้การเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไรเพราะนี่คือบ้านเรา
สังคมเราในวันนี้มีอะไรถึงมากมายที่ทำให้เรานั้นหลงไหลให้เรานั้นหวั่นไหวจนบางคราวอาจลืมไปว่าเรามีจุดหมายเพราะสังคมอ่อนแอ คงจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องแก้ไขบนแนวทางที่สดใส อิสลามบัญญัติไว้แล้วจะต้องทำอย่างไรจะเป็นไปได้ไงถ้าชะบาบอ่อนแอ
โอชาบาบที่ยังหลับไหล จงตื่นมาพร้อมความมั่นใจ ว่าพวกเราจะมาแก้ไข ด้วยพลังแห่งความศรัทธา โอชาบา วันนี้สังคมอ่อนแอ จงตัดบิยาตัวเองขัดเกลาหัวใจเพื่ออิสลามจะเดินต่อไป โอชาบา จงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงหากวันใดที่เธออ่อนแรงอดทนไว้ อัลลอฮ์อยู่กับเรา
Semua pangkat buat halaqah, baca maksurat. Tetapi banat.
ไปจะไม่หวั่นต่อสิ่งใดเราจะไม่กลัวอะไรด้วยพลังจากข้างในยืนหยัดกันต่อไปเพราะเราคือชาวบ้าน โอ้ชาบาบที่ยังหลับไหล จงตื่นมาพร้อมความมั่นใจ ว่าพวกเราจะมาแก้ไข ด้วยพลังแห่งความศรัทธา โอ้ โอ้ชาวบ้าน วันนี้สังคม เพื่ออิสลามจะเดินต่อไป โอ้ชาวบ้าน จงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงหากวันใดที่เธออ่อนแรงอดทนไว้ อัลลอฮ์อยู่กับเรา โอ้ชาวบ้าน วันนี้สังคมอ่อนแอ จงตรบิยะตัวเองขัดเกลาหัวใจเพื่ออิสลามจะเดินต่อไป โอ้ชาวบ้าน จงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงหากวันใดที่เธออ่อนแรงอดทนไว้ อัลลอฮ์อยู่กับเรา หากวันใดที่เธออ่อนแรงอดทนไว้ อัลลอฮ์อยู่กับเรา
Nama Ahmad Nakib bin Ashraf. Tanggungjawab sebagai pengawas pustakawan. Uh, tugasan uh, susun buku dalam P S S, tolong Limah jaga uh, P S S. Nama Wan Muhammad Arif Fatih bin Wan Mahadi. Tanggungjawab sebagai seorang pengawas. Tugas menjaga barisan pagi, membaca doa, azan, mengurusi
Pengawas perpustakaan. Uh, uh, nak wi perpustakaan kelihatan macam.
อิสลาม วิถีชีวิตที่ควรรู้ หลักการเป็นอยู่ที่สมบูรณ์แบบให้เราได้เข้าใจ ศึกษาเอาไว้ก็จะดี
มาเติมเต็มอิสลามในหัวใจของเราให้ชีวิตเราได้ก้าวเดินบนหลักการที่วางไว้ด้วยชีวิตที่สดใส ห่างไกลกับสิ่งไม่ดี
สัจธรรมไม่เคยให้เราได้ผิดหวังเพียงแค่เรายึดมั่นในหลักการมาร่วมสร้างชีวิตด้วยอิสลามมัน ไม่ยากเลยอิสลามง่ายๆอิสลามง่ายๆกับชีวิตที่เราควรรู้ ตามแบบอย่างของท่านรอซูลชีวิตแจ่มใส อารมณ์ดี อิสลามง่ายๆอิสลามง่ายๆมีความหมาย
Tugas apa?
So, macam ini apa perkataan panggilan ni?
Eh,
Jual. Menjual.
Sana.
Ah, kantin.
Warna ni penjual,
Menjual.
Penjual, penjual.
Semua.
Kelas ni cat merah. Nama apa? Nama?
Muhammad Afan.
จะมากมายไม่หวั่นไหวจะแก้ไขให้พ้นผ่านผู้ศรัทธาจะไม่ท้อ
และไม่ถอยเพราะเรามีจุดหมายแต่จะทำไม่เคยให้เราได้ผิดหวังเพียงแค่เรายึดมั่นในหลักการมาร่วมสร้างชีวิตด้วยอิสลามมันไม่ยากเลยอิสลามง่าย
Sekolah. Kalau budak lelaki nakal.
ตามแบบอย่างของท่านรอซูลชีวิตแจ่มใสอารมณ์ดี
Kadang-kadang buat kerja sekolah tak siap lagi. Kadang ulang kaji.
Main hunggah-hunggah lari kemari tu dan dan dan.
Tak ada.
Tak ada. Tanah liat?
Tanah liat, oh, tak ada.
Tak apa.
Kadang-kadang tu. Kadang-kadang cikgu hotel.
ที่สวยงามตลอดไป นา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 อิสลามง่ายๆอิสลามง่ายๆกับชีวิตที่เราควรรู้ตามแบบอย่างของท่านรอซูลชีวิตแจ่มใสอารมณ์ดีอิสลามง่ายๆอิสลามง่ายๆ
Jadi mek semenjak pada marah lagi kita mari tengok kalau demo tu, nah dia nin ucapan, iaitu ucapan sasana Islam. Dia prayuk pakai jaga penghataran การสื่อการสอนtu hesah mula-mula kap rek dia tu gaduh dengan Al-Quranul Karim.
Di wahti lah kita tengok dengan uh, kawasan dia, dengan suasana dia, guru pelajar, dia rasa sejuk mata. Ha, dengan cara tengok kedudukan dia pun tak ada masalah pun, senang hati.
Alhamdulillah, boleh tengok sekolah yang boleh katakan molek, uh, bukan molek dari segi bina eh, budak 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 berakhlak baik dengan guru, dengan murid dan masyarakat.
Sekolah tak ada molek ni, tapi kipas banyak. Tak panas. Sedap ngaji. Kipas dah cukup sekeliling. Pasal kipas lu atas bawah tepi. Budak ngaji sejuk. Orang ngaji sejuk.
อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ได้เลือกพวกเรามาดูสองโรงเรียนนะนะคะที่มีรูปแบบในในในเรื่องของอิสลามอย่างเด่นชัด ไม่ว่าจะเป็นก การเป็นอยู่การตัรบียะห์การขัดเกลาเด็ก นะคะเขาก็จะเน้นในเรื่องของเอาศาสนามาก่อนความ ความรู้ที่เป็น ที่อยู่ในตำรา
ก็โยเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เด็กโยก็แบบ เล่นเฉพาะในแบบห้องมันมันเล่นแต่ในลานของโยนั่นไม่ได้ว่าวิ่งออกไปข้างนอกอ่ะยออยู่ในสายตาครูตลอด รู้สึกว่าเด็กยออ่อนโยนนะ มีระเบียบวินัย
รู้สึกว่าเด็กปลอดภัย
อืมเด็กยอจะเคารพครูเชื่อฟัง มีน้ำใจ
นะคะแต่กระบวนการจัดการเรียนรู้กระบวนการต่างๆของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ก็คิดว่าการมาดูงานตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำจากสิ่งที่เราได้รับตรงนี้กลับไปพัฒนาที่โรงเรียนเรา ได้ดีค่ะ
การบริหารจัดการของโรงเรียนเขาคือการลงโทษเด็ก เขาจะไม่ใช้ไม้
เด็กจะให้ความเคารพคุณครูเขาเป็นที่หนึ่ง
ทั้งกายใจ เพื่ออัลลอฮ์